ไฟระหว่างสตีเฟ่น ฟูลตั้นกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะเลื่อนไปเป็น ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ มีการประกาศออกมาแล้วว่า ไฟชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทและแชมป์โลก ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทระหว่างสตีเฟ่น ฟูลตั้นเจ้าของแชมป์โลกทั้งสองเส้นกับทางนาโอยะ อิโนอุเอะอดีตแชมป์โลกหนึ่งเดียวของรุ่นแบนตัมเวทที่เลื่อนพิกัดมาเป็นผู้ท้าชิงในไฟต์นี้จะถูกเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยทางนาโอยะ อิโนอุเอะได้ให้สัมภาษณ์ว่าเราขอขอบคุณทีมงานของฟูลตันและทุกคนที่เกี่ยวข้องสำหรับการยอมรับการเลื่อนกำหนดการและสัญญาว่าจะเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดและจะทำให้มันเป็นไฟท์ที่ดีที่สุดและผมจะชนะอย่างแน่นอนนาโอยะ อิโนอุเอะกล่าวเดิมทีการชกไฟต์นี้จะถูกจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้แต่ทางนาโอยะ อิโนอุเอะได้รับบาดเจ็บที่มือระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องยกเลิกกำหนดการดังกล่าวไปทั้งนี้สถานที่จัดก็น่าจะมีการเปลี่ยนจากโยโกฮาม่าอารีนามาเป็นอาริอาเกะอารีนาที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแทนนั่นเอง